ครับสวัสดีนะครับอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับ วันนี้เป็นวัน พุธที่ 20 มีนาคม 2567 นะครับผมก็เป็นช่วงเย็นๆจะ6 โมงแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่นครสวรรค์ครับผม กำลังมุ่งหน้าไปจังหวัดลำปางนะครับผมอำเภอเมือง ส่งร่างน้องไอซ์ครับชื่อน้องไอซ์นะครับเสียชีวิตจากอุบัติเหตุครับ จักรยานยนต์ ชนเสาไฟฟ้าประมาณนั้นนะครับที่รับแจ้งมาแถวเขตอำเภอบ้านค่ายนะครับ มาเสียอยู่ที่ โรงพยาบาลระยองนะครับ นี่ครับลองดูนะครับตอนนี้เติม LPG อยู่ครับ อยู่ที่ปั๊ม PT
มุ่งหน้าทางตะวันตก
อ๋อลืมปิด GPS ครับเพราะว่าตั้งไปที่ ค่ายสุรศักดิ์มนตรีอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ ตอนนี้น้องเขาก็ ดูแลน้องไอซ์ให้เราเป็นอย่างดีครับ ให้เขาเติมแล้วก็ให้เขาดูแลน้องไอซ์ให้เราด้วยครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่องแสบถ่ายทั่วครับวันนี้อยู่ที่ปั๊ม PT ตรงสายเลี่ยงเมืองนครสวรรค์นะครับผม เดี๋ยวดูราคา ที่นี่ครับ16 บาท 9 สตางค์นะครับตอนนี้ไป22 ลิตรแล้วครับ ก็อัดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวน่าจะไปเติมอีกทีก็แถวโซนจังหวัดตากก่อนเข้าลำปางนะครับ วันนี้จุดมุ่งหมายปลายทางเราคืออำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ เติมเชื้อเพลิงอยู่ครับ โดนฝนมาตลอดทางครับระยองพายุเข้าครับจนถึง กรุงเทพเลยครับปทุมครับ ครั้งที่เราไปวัดท่าเสานะครับอำเภอ บรรพตพิสัยนะครับ เราก็มาเติมอยู่ที่ปั๊มนี้นะครับ ก็โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็อัปเดตครับผมความคืบหน้าเราเดินทางไปจังหวัดลำปางนะครับยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ